ายกันก็ไม่ได้รุ่นมันไม่เคยถ่ายกันเลย
เอาหันหน้า
รุ่นมันไม่เคยถ่ายกันเลย
หันหน้า
หลับด้วยตัวเองอ่ะ
หันหน้าหันหน้าตั้งกล้อง
รับกันแล้วอ่ะ
ตัวเองหลับด้วยอ่ะ
จืนจืน
แม่หลับนะแม่หลับตรงนั้นแหละดีแล้ว
จืนจืน
ถ้าตื่นแล้วงอแงเลยแหละ
จังจังหวะดีถ้าตื่นจังหวะดี
ตัดตอนนั้นก็ตัดอะตอนน้อยอะ
เออ
มาที่
มาที่มาคอยจับผมน้องใส่ในเนี้ย
อ่า
เนี่ยจับผมน้องใส่ในเนี้ยดอกบัว เออมาสิ
ไหนไปตัดเลย
เอ๋เอ๋ดูเนี่ย
อืม
ที่นี่มันไม่ชอบ
ไปดูไปไปดูใกล้
อืม
เดี๋ยวแม่ตัดตุ้มข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยห่วงว่าห่วงว่าแม่ห่วงว่าแม่แม่แม่อุ้มอย่างนี้สิอุ้มอุ้มให้
ตอนนี้ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เออ
อืม
คอยังไม่แข็ง
อืม
ต้องหมันใช้อุ้มตุ้มอย่างนี้เนาะแล้วคอแข็งไว้
เอ องั้นเอองั้น
ถ้าตุ้มตูแล้วมันแข็งไว้
เอองั้นเอองั้น
ลุกขึ้นเนี่ยผมเยอะ
ปึ๊บมึงไม่ยอมตื่นลืมตาเลยว่ะเออ ลืมตาหน่อยสิเว้ยเนี่ย ดูดิน่ะ ดูดิน่ะ
ก่อนมัน
เขาจะแต่ง
โตจะมาลองเลยแหละไอ้ที่
เขาจะแต่งหล่อให้แล้วยังไม่ลืมตาเลยว่ะ เออน่ะตัดเกลี้ยงเลย
ตัดไปก่อนตัวมันอย่างนี้
ตัดเกลี้ยงเลย
ตัดแล้วก็แก่ไม่ตัดไม่หลาบหรอกเนาะมันก็แก่ เออ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขยับเว้ยเอ้ยขยับเว้ย เอ้ยขยับเว้ยขยับเว้ย
ดู
เฮ้ยหนีเว้ยหนีเว้ย
ดู
อย่างเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้น อยู่ดีๆก็มีเสียงร้องโหยหวน
เว้ยของงามนะเว้ย
นั่นน่ะ
ของงามนะเว้ย
รับ
สวนสัตว์ดุสิตฝั่งตรงข้ามถึงมีถึงถึงมีเสียง
ว่าว่าพอพอไป
ไม่อะไรเดี๋ยวมันนั่นเอง
ชะนีโหยหวนร้องเหมือนโดนน้ำร้อนลวกขออนุญาตนิดนึงผู้ที่
มันกำลังจับไปช่างมันจับเอง
ผู้ที่ประท้วงนะคะ ที่พูดชะนีโหยหวนอะไร ต้องขออนุญาตนะคะ
ติดเป็นเด็กก่อนติดแม่
ช่วยถอนด้วยค่ะ
นี่นี่ใช้คำพูดสุภาพแบบความสวยเนี่ยอย่าไปอย่าไปว่ากันนะนะครับ
ในสภาผู้แทนนี้นะคะท่านเขาไม่ได้ใช้ความสวยนะคะเขาใช้สติและปัญญา อันดับแรกนะคะ คงต้องบอกว่าเรื่องความสวยคงช่วยกันไม่ได้ พอดียังเด็กกว่าใสกว่าก็สู้กันนิดนึงนะคะ ส่วนที่จะให้ดิฉันถอน หรือเปล่งคำว่าดิฉันไม่สวยค่ะคำว่าชะนีโหยหวนนั้น ดิฉันไม่ได้ว่าใครโดยเฉพาะเจาะจงดิฉันแค่บอกว่ามีเสียง
ไม่ยอมลืมตาเลยเนอะ
ชะนีโหยหวนคือไม่มีในสภาตรงที่เราเคยดูกันนะคะ
โอ้ย
ที่นี่ของจริงค่ะ
มันยึดตัว
อืม
ไม่ใช่ละคร
เลยมันยึดยึดทักยึดทักเลย
อืม
เวที
อืมโอ้
นั่นน่ะ
นะคะ
ย
ทุกคนจะคิด
เอาเรื่องมัน
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าตัวเองเป็นนางเอกหมดไม่ได้ และนี่คือของจริงนะคะ ยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นนางเอก
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย
ยังไม่ชิน เขาก็กัดกันขำๆตามภาษาผู้หญิงคุยกันนึกออกป้าถ้าเกิดมีการถกเถียงก็ต้องเถียงเรื่องอะไรเรื่องความสวยความงามอ๋อไม่ได้ขำๆใช่ปะไม่ได้คิดอะไร ประเด็นไม่ได้มีอะไร
มือจับมือจับ
เที่ยงว่างๆตัวไหน
ยังไงวันนี้เหรอวันนี้เอ่อเที่ยงครับเที่ยง
ตอนเที่ยง
อ่าเที่ยงตรง
ครับครับเที่ยงพี่
ครับ
เรื่องอะไรอ๋อเหรอไปดูเลยค่ะ
ก้มหน่อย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 
เอ๊ะใครวะ เอ๊ะพอใจใครเลย
กันเว้ย
เอาไอ้นี่มันรู้หมดแล้วเนี่ยยามเลย
จับที่เก๋ก็จับที่ฉันจะมาจับไม่ได้หรอกเว้ยจับลูกสูงเนี่ย
เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะมือมันก็ไขว่ก็ไขว่เนี่ย เอ๊ะใครมาทำไมวะ ใครมาทำไมหนูวะเนี่ยเออ ใครมาทำไมหนูวะเนี่ยเออ
แต๊ะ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 
ถ่ายได้กันไหม ถ่ายกันเอา จับดิเอกจับดิจับอะไร
ผ่านหมดละไอ้คนนั้น
มือมือ
ไอ้คนนั้นไอ้คนนั้น
มือ มืออันนี้เป๊กไหมที่
ที่นี่ไปไหนละ
เนี่ย
เด็กเด็กคุยกัน
เด็กมันเล่น
เด็กคุยกัน
คุณผู้ชมจะรู้เรื่องไหมคะอุ้ยน้องเขาพูดว่าอะไรกันแต่เอาจริงถ้าเถียงกันแบบนี้เถียงกันยังไงเราก็รู้สึกไม่โกรธนะจริงน่ารักน่ารักเถียงกันไป
หมาเอ้ยหมาเอ้ย หมาโอ้ยลายวะลายวะ ขนาดหลับตาไม่รู้เรื่องนะน่ะ
ไม่ไม่ยอมลืมอ่ะไม่ยอมลืมตาเนี่ย ไม่ยอมลืมตา ไม่ยอมลืมตาวะ ไม่ยอมลืมตาวะ
รวมถึงการเข้าไปแปลภาษาด้วยช่วงหนึ่งที่บ้านเรามีข่าว
ย้ายข้างเลยนะจ๊ะจับนะ
มันไว้งั้นแหละหัวมันเป็นอะไรก็มานะ เด็กกันหัวอ่อนนะ
นี่นี่ผมน้องว่า เอ๊
จะวิ่งอย่างเดียว
เห็นผมน้องมา
หัวเต๋าหัวเต๋า
เห็นผมน้องมา
เต๋าจับตุ้มบ่อยๆมันจะคอแข็ง เดี๋ยวมันอะไร
ให้เออให้หันไปงดหันไปงด
ไม่หันไม่ได้มันเป็นไปเองมันดิ้นข้างล่างรู้ไหมข้างล่างมันดิ้นขนาดนักเนี่ย ตีนมันเลยดิ้นจิ๊ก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 เนี่ย
หมา
อีกคิวซังแล้ว
ตาก็ไม่ลืมมาดิ้นกันดิ้นจริงเลย
แล้วข้างล่างมันจิ๊กจิ๊กจิ๊กเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะลองแล้วก็เนี่ย
โอ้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 
หน่อยต้องหัวให้ได้
โอ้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 
โอ้โหลงข้าง โอ้มันด้วย
อืมอืมอืมดิ้นเก่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่กินมากินมากินมา
ลิ้นล่างลิ้นตีนตีนมัน
เต็มที่เต็มที่ เต็มที่
เอาเอาเอา
เต็มที่
เดี๋ยวที่มันจะโดนหู
ซื้ออย่างเลย
เอาข้างได้ก่อน ข้างได้คว่ำหน้าลงได้
แง่
เยี่ยวแตก
แมว แมว
เยี่ยวแตก ก้มลงหน่อย
เออเดี๋ยวเอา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 คอไปก่อน
คอแล้วมันบิดมันเองเห็นไหม
อืมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ต้องมาย่นด้วยอ่ะ
เขาหั่นเขาหั่นหน่อย
หั่นไม่ได้แล้วแขนนี่จับขนาดหมอแล้วเนี่ยหมอมือเลยแต่พอมันยังอ่อนอยู่เด็กไง
เราจะเอามีขวดคนได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่ได้
นี่ยังไม่นิ่งเลย อันตราย
ผมก็ได้รอเลือดเอง ที่ไม่ว่า โอ้ย เออเออเออแย่เลย
เอ้ย ส่งเสียงส่งเสียง ส่งเสียง
เป็นเม็ดเป็นผื่นอะไร
ร้อน
เป็นผื่นแดงโล่ ตาบ่อยๆหัว
อืมอืมอืม
นอนเลย
เป็นผื่นแดงโล่
นอน
เอ็มแล้ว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  เอ็มแล้วเอ็มแล้วมาขี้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 มา
อาจารย์ อาจารย์
อีคิวอีคิวอีคิว
ไอ้เจ๊เอว
อีคิวอีคิว
โอ้น้ำลายฟองฟอดเลยเด้อ น้ำลายฟองฟอดเลย เออน้ำลายฟองฟอดเลย
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น้ำลายฟองฟอดเลย
คนเก่ง
น้ำลายฟองฟอดเลย
คนเก่ง
เป็นเม็ดไอ้หัวไอ้หัวมันเม็ดนะ
คนเก่งคนเก่ง
น้ำลายฟองฟอดเลย
พอนาคเอ้ยพอนาคแล้วเว้ย
น้ำลายฟองฟอดเลย น้ำลายฟองฟอดเลยว่า
โดนคิ้วปวดเลยเปล่า
น้ำลายฟองฟอดเลย
กี่หมากี่หมา
โกนได้สิคิ้วจะได้ดก
กี่หมา กี่หมา
คิ้วจะได้ดก
เห็นวันนั้นเอาดอกอัญชันทา เห็น
ใช่หรือไม่ทา
ไอ้เกส ไอ้เกสบอกทำไมน้องเป็นจินจังเร็วอะ
ใช่ไม่ต้องทาแล้วมันจะไม่ยิง
เจ็บเอามาไว้
ฮึบ
มันตื่น
ยังไม่ลืมตาเลยนุ่นโอ้โห
ทำอะไรให้ว่าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว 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 เออ เออ
หัวมันไม่ชุ่มตัววันวัน มันตะแคงไม่บ่อยนอนอ่ะ
ว้าย ว้ายลืมตาเลย
แล้วแล้วเสร็จแล้วเร็ว
ลืมตาเลย เห็นเหรอ
มีคิวสร้างมีคิวสร้าง
เออ
อ่ามาอุ้มอุ้มเดี๋ยวแม่เพื่อนมาอุ้มอุ้มกัน คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
ฉี่ไปแล้วมันฉี่ไปแล้วซุบตัวซุบตัว
ดีแล้วอุ้มก่อนอุ้มก่อน
อย่าไปจับลูกยืด
จับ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 โอ้ยคนเก่ง
ยืดตัวยืด
เยี่ยวแตก
ฉี่ไปเลย เรียกแตกเรียกแตก
เรียบร้อย
เยี่ยวแตก
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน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 
ติดผมติดปากผมติดปาก
ติ้งติ้งติ้ง พี่เมีย <laughs> พี่เมียโกนผมไปเว้ย ติ้ง